พูดถึงโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยคุณผู้ชมภาคเหนือก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายในการที่หลายๆ คนเลือกเดินทางไปท่องเที่ยว แต่ว่าตอนนี้ในฝั่งของเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลายคนก็มีความกังวลบอกว่าภาคเหนืออาจจะต้องชะงักไปด้วยหรือไม่อย่างไร กับกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีนะครับที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่เพียงต่อส่งผลเรื่องของการเมืองอย่างเดียวคุณผู้ชม แต่ว่าภาคธุรกิจในภาคเหนือก็มีความกังวลด้วยเหมือนกันบอกว่าอาจจะกระทบต่อการเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือครับ หลังจากนายกรัฐมนตรีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หนึ่งในโครงการที่มีความกังวลก็คือโครงการสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2นะครับโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษ NEC และก็โครงข่ายเศรษฐกิจภาคเหนือนี่เป็นบางส่วนของโครงการขนาดใหญ่ที่ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่กังวลว่าอาจจะได้รับผลกระทบในการสานต่อโครงการที่สำคัญก็คือโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ที่งบประมาณได้มาแค่บางส่วนเท่านั้นในตอนนี้ครับ
การถูกชะลอมีการปรับเปลี่ยนโผรัฐมนตรีต่างๆเหล่านี้มันมีผลต่อการชะลอโครงการพวกนี้ออกไปด้วย นะฮะ รวมทั้งเมื่อมีความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองซึ่งก็ยังไม่รู้นะฮะว่าอีกจะ1 ถึง 3 เดือนที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีการพิจารณาตัดสินเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปซึ่งก็เป็นเรื่องคาบเกี่ยวในปี68ทั้งนั้น อาจจะมีผลต่อการเบิกจ่ายงบประมาณที่เหลือ
รองศาสตราจารย์นิสิตพันธมิตรครับผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจากวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุเพิ่มเติมบอกว่าปัญหาการเมืองขนาดนี้กำลังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศตลอดจนการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ที่น่ากังวลด้วยเหมือนกันครับ
คือว่าวันเสาร์อาทิตย์มาเนี่ยเรามองว่าวันนี้เราจะพาครอบครัวไปทานอะไรที่ไหน เราก็ search ดู ปรากฏว่าไอ้ตัวปฏิทินแบบนี้ที่มันควรจะไปอยู่ในระดับที่ระหว่างประเทศเนี่ย ทำไมคนยังคงไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ตลอดทั้งปี ใช่ไหมฮะเขาก็มี low เหมือนกันทำไมเขาดูเหมือนกับหรือว่าเราไม่ได้ข่าวว่าคำว่า low ของเขาเนี่ยถูกกระตุ้นด้วยภาวะแบบไหน เพราะนั้นตัวปฏิทินตลอดปีของการท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องมองเป็นน้ำซึมบ่อทรายไว้บ้าง ไม่ได้ไปมองว่ามันเดี๋ยวปีใหม่มันคงดีขึ้นเดี๋ยวสงกรานต์มันคงดีขึ้น
อีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นนี้ครับคือนายพยงศรีวณิชประธานกรรมการสมาคมธนาคารไทยระบุบอกว่าตอนนี้เตรียมประสานขอเข้าพบผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกระทรวงการคลังและก็กระทรวงพาณิชย์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการสร้างความเข้าใจร่วมกันถึงแนวทางในการมองเศรษฐกิจในแต่ละภาคส่วนนะครับรวมถึงการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาคการเงินและก็ภาคอุตสาหกรรมในการร่วมมือกันกับภาครัฐเพื่อเป็นการชี้เป้าอุตสาหกรรมและก็จัดลำดับความสำคัญเนื่องจากทรัพยากรที่มีจำกัดในการส่งเสริมการปรับความสามารถในการผลิตของไทย รวมไปถึงแลกเปลี่ยนข้อมูลการค้าการลงทุนจากต่างชาติ ที่ธปท.ร่วมกับสภาพัฒน์กระทรวงพาณิชย์ และก็กกร.ได้ร่วมการศึกษานะครับ โดยจะมีการไปพูดคุยถึงการจัดลำดับความสำคัญในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้มีข้อมูลที่ตรงกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะครับ